จิตอาสาสวัสดีครับ จิตอาสาพาไปมูเตรูวันนี้นะครับ ก็จะพาทุกๆท่านนะครับ ไปรวยรวยรวยไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาเอาใจสายคนอยากรวย แล้วก็ขอพรในเรื่องของโชคลาภนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับ ทางจิตอาสาจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัด ระยองนั่นเองครับ เมื่อพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หลายๆ คนก็มักจะนึกถึงน้ำตกทะเลภูเขาแล้วก็ร้านอาหารต่างๆ ที่บรรยากาศแสนโรแมนติกใช่ไหมครับ แต่รู้หรือไม่ว่าวัดสวยๆนะครับในจังหวัดระยองเนี่ยก็มีไม่น้อยกันเลยทีเดียว เพื่อให้เหล่านักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชม กราบไหว้สักการะและก็ขอพรได้ด้วยเหมือนกันนะครับ นอกจากความสวยของเจดีย์และโบสถ์แล้วนะครับ ยังได้รับในเรื่องของพลังทางจิตใจที่เกิดจากการไหว้นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางจิตอาสาจะขอนำเสนอวัดแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดระยองที่หลายๆ คนเนี่ยไปขอพรในเรื่องของโชคลาภการเงิน การค้าขายความร่ำรวยความมั่งคั่งต่างๆ นั่นก็คือวัดถ้ำเขาประทุนตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนั่นเองครับ วัดถ้ำเขาประทุนเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมในเขตอำเภอเขาชะเมา สามารถเดินทางชมธรรมชาติ สภาพแวดล้อมที่มีภูเขาหินสูง หุบผาและถ้ำเล็กๆ อยู่ภายในถ้ำเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนของจังหวัดระยอง ที่หลายคนนะครับอยากจะมาชื่นชมความงามด้วยสายตาตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต วัดนี้นะครับจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่จะเดินทางมาไหว้แล้วก็สัมผัสธรรมชาติกัน และขาดไม่ได้นะครับในเรื่องของ การขอพรนะครับ ก็คือขอพรให้ได้รับโชคลาภนะครับ ในเรื่องของการค้าขายความมั่นคงนั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมยอดฮิตอันซีนสุดๆ อย่างการนั่งเรือลอดถ้ำชมความสวยงามของหินงอกหินย้อย ภายในถ้ำอีกด้วยนะครับ แต่ความพิเศษนี้จะมีแค่ในช่วงหน้าฝนเท่านั้น ที่ตรงนี้นะครับจะกลายเป็นเมืองใต้น้ำให้นักท่องเที่ยวได้ลอดถ้ำนะครับเข้าไป แต่ถ้ามาในช่วงหน้าแล้งนั้นนะครับ เราก็จะสามารถเดินมุดถ้ำเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปขอพรข้างในได้เลยนะครับ อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวสายมูเตลูที่อยากจะรวยนะครับ สามารถที่จะเดินทางมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ วัดถ้ำเขาประทุน ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง